ริโยโกะ ฮิโรซุเอะดารานักแสดงชื่อดังวัย สี่สิบสี่ ปีออกแถลงการขอโทษผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา โดยยอมรับว่าเกิดอุบัติเหตุ และการทำร้ายร่างกายพร้อมประกาศยุติกิจกรรมในวงการบันเทิงทั้งหมดในช่วงนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองชิมาดะจังหวัดชิซุโอกะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีคาคางาวะได้ควบคุมตัวเธอในข้อหาทำร้ายร่างกาย ซึ่งเธอถูกกล่าวหาว่าเตะ และข่วนแขนพยาบาลหญิงในโรงพยาบาลจนทำให้พยาบาลได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ในแถลงการของบริษัทต้นสังกัด อาร์ เอช ระบุว่าในวันที่ แปด เมษายนริโยโกะ ฮิโรซุเอะได้ก่ออุบัติเหตุขณะขับรถในจังหวัดชิซุโอกะ และเมื่อถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเธอตกอยู่ในอาการตื่นตระหนกชั่วขณะ และทำให้บุคลากรทางการแพทย์ได้รับบาดเจ็บ พร้อมทั้งกล่าวขอโทษต่อผู้เสียหายและผู้ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังชี้แจงว่าเนื่องจากการสอบสวนยังคงดำเนินอยู่ จึงไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แต่ได้ตัดสินใจหยุดกิจกรรมในวงการบันเทิงทั้งหมดในช่วงนี้ และจะจัดการกับเรื่องราวนี้ด้วยความจริงใจต่อไป เหตุการณ์นี้เริ่มต้นเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาริโยโกะ ฮิโรซุเอะขับรถชนท้ายรถบรรทุกขนาดใหญ่บนทางหลวงสายชินโทเมอิ และถูกส่งตัวฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลในเมืองชิมาดะ โดยเธอและผู้จัดการซึ่งร่วมเดินทางมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่คนขับรถบรรทุกไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ริโยโกะ ฮิโรซุเอะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจในโรงพยาบาลควบคุมตัวในที่เกิดเหตุทันที ซึ่งเรื่องราวนี้กำลังอยู่ในกระบวนการสืบสวนต่อไป